คลิปนี้นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเอาใจสายล่าสักหน่อยนะครับสายล่าถามผมมาเยอะว่าพี่ครับลูกแบบไหนมันเหมาะกับสายล่ามากที่สุดนะครับแล้วลูกแต่ละลูกมันมีข้อดีข้อเสียยังไงที่เราจะไปใช้กับสายล่านะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมีคำตอบให้กับสายล่าทุกท่านนะครับที่ใช้ เกี่ยวกับงาน DIY Pvcgas ที่จะเป็นสายล่านะครับว่าลูกแบบไหนมันเหมาะที่สุดในการสายล่าจริงๆ ไปดูครับ สวัสดีครับสมาชิก PVC Gas ทุกท่านครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจเก้าหนึ่งเก้าสาม DIY Pvcgas นะครับก็ตามหัวคลิปที่ผมจั่วไปนะครับว่าสายล่านะครับมันเหมาะกับลูกแบบไหนมากที่สุดนะครับช่วงนี้ที่ฮิตกันมากที่สุดเพื่อนๆสมาชิกคิดว่ามันเป็นลูกกี่มิลนะครับก็คือลูกสิบสองมิลนะครับมันจะเป็นลูกแก้วนะครับพี่ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าเป็น สมัยเมื่อก่อนนะครับสมัยเมื่อก่อนมันมีแค่ลูกสิบหกมิลคือลูกแก้วที่เรามาใช้กันเล่นเล่นลูกหมากเก็บกันนะครับเราไปใช้กับตัวแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็มาพัฒนามาเป็นลูกแปดมิลลูกเหล็กแปดมิลหรือว่า ห้าทับสิบหก แล้วก็ลูกเหล็กหกมิลลูกแก้วแปดมิลแล้วก็มาเป็นสุดท้ายมาเป็นสิบสองมิลที่ใช้ลูกแก้วนะครับแต่ว่านะครับถ้าพูดถึงว่าให้เราเลือกจริงๆในงาน PVC Gas ของเราครับ DIY Pvcgas ที่มาใช้กับ ให้มันเหมาะสมกับสายล่า เราต้องใช้ลูกแบบไหนนะครับผมนี้ครับแต่ว่าเราต้องอ้างอิงอย่างนี้ก่อนว่านะครับงานที่เราใช้ทุกวันนี้เป็นงาน DIY Pvcgas นะครับสำหรับที่จะที่เราจะใช้สายล่านะครับมันมีแบบไหนบ้างนะครับเพื่อนพี่ครับ ระบบที่เราใช้ทุกวันนี้ก็มีบอลวาล์วกับวาล์วออโต้นะครับกึ่งอัตโนมัติเราไม่ต้องพูดถึงมันล่าได้ คือพูดถึงว่าเปอร์เซ็นต์ในการล่าครับมันน้อยกว่านะครับเพราะใส่ที่มันมันน้อยกว่าเพราะอะไรครับระบบยิ่งเยอะนะครับความแรงมันก็ยิ่งจะจะลดลงนะครับยิ่งสไลด์นะครับตัวกันรั้งลูกเลื่อนพวกนี้ครับความแรงมันจะลดลงนะครับความสวยมันจะแลกด้วยความแรงนะครับพวกนี้ครับแต่ว่าตามหลักจริงๆพูดถึงในระบบที่ว่าเราเราใช้กับสายล่างจริงมันก็มีแค่แค่บอล ตัวบอลวาล์ว แล้วก็วาล์วออโต้เท่านั้นเองครับมันจะเหมาะสมในการล่ามากที่สุดถ้าไอ้มันเหมาะสมเหมาะสมมากที่สุดก็คือตัวเป็นวาล์วออโต้ครับมันจะสะดวกกว่าตัวที่เป็นบอลวาล์วนะครับเพื่อนๆครับแล้วทีนี้พูดถึงว่า ลูกที่ใช้นะครับ สมาชิกถามผมมาเยอะนะครับเกี่ยวกับมันเป็นประเด็นประเด็นดราม่าครับเพราะว่าลูก สิบสอง มิลตอนนี้มันมาแรงนะครับผมครับแต่ผมจะอธิบายให้เข้าใจว่านะครับว่าวิธีการเลือกใช้ในกับในลักษณะของสายล่าของเราครับเราจะใช้ลูกแบบไหนนะครับ เป้าที่เราใช้เราต้องคำนึงถึงเป้าที่เราใช้ด้วยว่าเราจะ สายล่าเราจะใช้เป้า ขนาดไหนนะครับก็มี นกหนูกระต่าย ตัวเงินตัวทองหรือว่าตัวแลนพวกนี้นะครับตัวเหี้ยขอไปที่พูดคำนี้นะครับแล้วก็มี ไก่บ้านไก่ป่านะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะ แต่ว่าพูดถึงว่าตลาดจริงๆอ่ะ งาน DIY Pvcgas ของเราครับอ่ะมันจะล้มสัตว์ใหญ่มันไม่ได้ครับอ่ะ เพราะว่าอำนาจ ในการทำลายล้างของมันครับอ่ะมันสู้กับตัว พี วี ซี ไม่ได้ตัวที่เป็น พี ซี พี ไม่ได้นะครับนะ เพื่อนๆสมาชิกต้องแบ่งแยกด้วยนะครับนะ แล้วก็ที่เป็นระบบลมเหมือนกันครับที่ใช้ ลูกปลายพวกนี้นะครับนะ มันก็เปรียบเทียบได้กับของเรานะครับแต่ถ้าเกิดว่าถ้าไอ้ใหญ่กว่านั้นอีกนะครับมันต้องเป็น พี ซี พี ครับอันนี้คือ ตัวที่เป็นสายล่าที่ทำมากินได้ครับพวกนกพวกหนูไก่ป่านะครับตัวเงินตัวทองพวกนี้นะครับนะก็ แล้วก็ ไอ้ที่ว่าไอ้นั้นผมจะพูดถึงครับสัตว์ป่าคุ้มครองมันหลายๆตัวนะครับนะคือ <coughs> คือพูดถึงว่าถ้ามันเล็กลงมานะครับ นะครับ คือ เราไม่พูดไม่พูดไม่ไม่ไม่พูดว่าอาจจะเป็นสัตว์ใหญ่นะครับอันนั้นเราไม่ไม่ต้องพูดเราพูดถึงว่า สัตว์ทุกวันนี้ที่เราหากินได้ทุกวันนี้แล้วกันนะครับแถวบ้านป่า แถวบ้านบ้านเรานะครับ ไปไร่ไปนาพวกนี้นะครับก็ ก็มันมาจะเหมาะว่าพูดถึงว่าเราจะใช้ลูก ในลักษณะแบบไหนนะครับผมอ้างอิงอย่างนี้ก่อนนะครับเมื่อก่อนที่เราใช้ลูกสิบหกมิลนะครับลูกสิบหกมิลครับมันเป็นลูกใหญ่ครับ มันล่าได้แค่เฉพาะ คือพวกไก่พวกนี้นะครับถ้าเป็นเล็กกว่านั้นอีกนะครับพวกนกพวกหนูครับผมบอกแล้วว่า ลูกมันใหญ่พอไปเจอเป้าที่เล็กครับมันจะเป็นครับมันก็ มันจะ อ่า มันจะเป็นยังไงครับ ลูกใหญ่ ไปเจอเป้าที่เล็กครับมันก็ไม่สมส่วนของมันครับเป้ามันก็ ไปเจอพวกนี้พวกมันก็มันก็จะทำให้เป้าเสียหายนะครับ เลยมันไม่เหมาะนะครับนะลูกแก้วสิบหกมิลนะครับนะและช่วงนี้พอมาเป็นลูกแก้วสิบสองมิลที่ก็ฮิตกันเยอะนะครับนะ สายล่ามันไม่เหมาะเพราะว่าผมบอกแล้วว่าจะเป็นเป็นจะเป็นลูกแก้วนะครับสิบหกมิลสิบสองมิลครับมันไม่เหมาะกับสายล่าพูดตรงๆแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเกิดเสียงดังนะครับเวลาเราไปล่านะครับถ้าเกิดเรามีตัวเก็บเสียงก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเกิดเราไม่เราไม่มีตัวเก็บเสียงครับพอเราไปล่าแล้ว นัดแรกครับก็จะมันก็จะทำให้ตัวอื่นมันตื่นนะครับมันเลยล่าได้ยากครับแล้วทีนี้ลูกมันใหญ่ไปเจอเป้าที่เล็กครับทำให้เป้ามันเสียหายนะครับเลยมันไม่เหมาะนะครับตรงนี้ครับแล้วอย่างหนึ่งถ้าเป็นลูกแก้วสิบสองมิลครับตัวนี้นะครับราคามันเยอะมันแพงนะครับมันไม่คุ้มกับที่เราไปล่านะครับอย่างดีคือว่า เอาไว้ซ้อมเป้านะครับเพื่อนๆมาเยอะครับแต่ว่าส่วนมากสมาชิก ช่วงนี้มันจะฮิตกันเยอะในเรื่องสิบสองมิลนะครับสิบสองมิลตอนนี้ ล้ำนะครับ ก็ขาดตลาดหายากครับ สำหรับท่อที่มาใช้กับลำนะครับมันต้องเป็นท่อที่มีราคาแพงคือ อาจจะเป็นยี่ห้อไอ้พวก เอส ซี จี พวกนี้พวกหลายๆยี่ห้อนะครับแต่แต่ว่าพูดถึงตลาดจริงครับ ท่อที่เรามาใช้กับท่อสิบสองมิลครับเราต้องไปเลือกด้วยครับยี่ ในบางยี่ห้อนะครับมันจะไม่ลงกันนะครับ เราต้องไปเลือกเลือกยี่ห้อไอ้แต่ว่าพูดถึงว่าตลาดจริงอ่ะมันจะเป็นยี่ห้อที่แพงมากกว่าที่เรามาใช้นะครับถ้าเป็นยี่ห้อที่ถูก ลูก ลูกกับลำกับท่อที่มาใช้ครับมันจะไม่เหมือนกันความโตมันจะไม่เหมือนกัน เราต้องเลือกไปใช้เองเอาเองนะครับผมครับถ้าอยากจะได้ <coughs> ของดีแล้วก็มันตามลำกล้องจริงๆก็ต้องใช้ เอส ซี จี หรือว่า ตัวที่เป็นกากับกาโก้อะไรพวกนี้เลยครับผมก็ไม่อยากอธิบายเยอะหลายท่านคงจะรู้แล้วนะครับนะเพราะว่าลำมันต้องเหมาะสมด้วยนะครับกับลูกสิบสองมิลที่เราไปใช้นะครับนะแล้วทีนี้ผมบอกแล้วว่า ลูกแก้วสิบหกมิลกับลูกแก้วสิบสองมิลครับมันไม่เหมาะกับการล่าครับเพราะว่ามันจะเสียงดังนะครับทำให้มันตื่นนะครับในการล่านะครับมันไม่เหมาะสมแต่ถ้าเกิดว่านะครับ ถ้าเกิดว่าสายล่าจริงผมผมแนะนำว่าให้เป็นลูกเหล็กแปดมิลหรือว่า ห้าทับสิบหกครับเสียงดังมันจะค่อยนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ความระยะการหวังผลมันจะใหญ่มันจะไกลกว่า ลูกสิบสองมิล ลูกแก้วสิบสองมิลนะครับมันจะ ลูกเหล็กแปดมิลหรือว่าห้าทับสิบหกมันหวังผลมันจะไกลกว่านะครับแล้วก็เสียงมันจะเงียบกว่ามันจะซอฟต์กว่านะครับเพื่อนๆครับแล้วก็เป้า เราก็สามารถจะเลือกเลือกใช้ได้หมดนะครับตั้งแต่ว่า นกนะครับหนูกระรอกไก่ป่าไก่บ้านนะครับตัวเงินตัวทองพวกแลนพวกนี้ที่ว่าเขาไปใช้ทุกวันนี้นะครับมันก็เหมาะสมมากกว่าแล้วก็มันจะไม่ตื่นด้วยนะครับและระยะการหวังผลบอกแล้วว่ามันหวังผลระยะไกลมากกว่าสิบสองมิลนะครับเพราะว่าสิบสองมิล <coughs> มันจะมีปัญหาเยอะตรงที่ว่ามันเป็นเสียงดังนะครับเสียงดังทำให้ตื่นนะครับมันไม่เหมาะเลยมันไม่เหมาะกับสายล่านะครับเราสิบสองมิล <coughs> ไปล่านกกับมันมันก็ไม่เหมาะสมเพราะว่า ถ้าไปล่านกครับลูกมันจะใหญ่นะครับถ้าสิบสองมิลมันจะเหมาะสมกับพวกไก่ป่า แล้วก็ไก่บ้านพวกนี้ครับมันจะเหมาะสมมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าไปเป็นนกครับมันไม่เหมาะสมเพราะว่าลูกมันจะใหญ่นะครับทำให้เป้าหมายมันเสียหายนะครับผมพี่ครับแล้วก็หกมิล หกมิลก็เหมาะสมกับสายล่าได้เหมือนกันครับแต่พวกนกอย่างนี้ได้เหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นพวกหนูพวกกระรอกพวกนี้มันไม่เหมาะสมเพราะว่าลูกมันจะเล็กเกินไปพอโดนแล้วปุ๊บครับถ้าไม่โดนจุดสำคัญมันจะไม่อยู่นะครับแบบนี้ครับมันเหมาะสมที่สุด เน้นย้ำนะครับเหมาะสมที่สุดกับเหมาะกับสายล่านะครับต้องเป็นแปดมิลหรือห้าทับสิบหกครับมันจะเอาอยู่ทุกอย่างทั้ง นกหนูกระรอกกระแตนะครับแล้วก็ไก่ป่านะครับนกกระยงนกกระยางพวกนี้ครับอ่าเป็ดนงเป็ดน้ำพวกนี้นะครับ ก็ไก่บ้านก็เพื่อนสมาชิกที่เคยติดตามผมก็คงจะรู้ว่า แปดมิลกับห้าทับสิบหกครับมันล่าแบบไหนได้มากที่สุดผมแนะนำว่าแปดมิลหรือว่าห้าทับสิบหกมันจะเหมาะสมมากที่สุดสำหรับสายล่านะครับนะเสียงไม่ดังครับนะทำมันจะไม่ทำให้ สายล่า มันจะไม่ตื่นนะครับถ้าเป็นสิบหกมิล สิบสองมิลนะครับมันจะทำให้เป้าหมายมันแตกตื่นได้นะครับนะอย่างดีก็ล่าได้แต่แค่ตัวเดียวนะครับตัวอื่นตื่นหมดนะครับนะสำหรับพวกที่เป็นสิบสองมิลกับสิบหกมิลแล้วสิบสองมิลราคามันจะแพงกว่า สิบหกมิลแปดมิลแล้วก็หกมิลครับนะแต่ผมแนะนำเน้นย้ำอีกครั้งครับว่าแปดมิลจะเหมาะสมมากที่สุดในการสายล่าครับนะ หวังผลได้ไกลนะครับพวกพี่ครับแล้วก็จะไม่ให้มันตื่นเวลาเราไป ออกออกล่านะครับพวกพี่ครับก็ สมาชิกหลายๆท่าน <coughs> ถามผมกันมาเยอะว่าพี่ครับถ้าผมจะล่าจริงๆครับผมจะใช้ ลูกอะไรครับส่วนมากผู้เป็นสมาชิกก็ที่ผมทำทุกวันนี้เห็นไหมครับผู้เป็นสมาชิกครับผมจะทำแค่แปดบินหรือว่าห้าทับสิบหกนั่นเองมันเหมาะกับสายล่าได้ดีที่สุดนะครับก็คลิปนี้นะครับเพื่อนสมาชิกที่ยังไม่เข้าใจว่าสายล่าต้องใช้ลูกลูกแบบไหนครับวันนี้ผมอธิบายให้เพื่อนสมาชิกได้เข้าใจเลยครับก็คลิปนี้ถ้าสมาชิกชอบนะครับสำหรับสายล่าจริงๆก็ลูกแปดมิลหรือห้าทับสิบหกครับสิบไลค์เหมือนเดิมครับแต่ถ้าเดินที่ดูที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมีสาระมาแบ่งกับเพื่อนๆสมาชิกเหมือนเดิมนะครับนะเน้นย้ำอีกครั้งครับสายล่าแปดมิลหรือว่าห้าทับสิบหกมันเหมาะกับสายล่าได้ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆครับก็เจอกันคลิปหน้าครับมีสาระอะไรดีๆมาฝากอีกก็เจอกันคลิปหน้าด้วยกันนะครับผมสวัสดีครับ